เกมทำความสะอาดปลา ก่อนอื่นจัดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เขียง มีดปลายแหลม มีดอิโต้ อุปกรณ์ขอดเกล็ด และที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาตัวอ้วนๆของเรานั่นเอง และทุกครั้งเวลาเริ่มทำงานจริง เราจะต้องใส่ถุงมือผ้ากันบาด และตามด้วยถุงมือยางสวมทับอีกชั้น เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการบาด และให้เป็นไปตามหลักสุขอนามัยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากขอดเกล็ดปลาจากส่วนหางไล่ขึ้นไปส่วนหัว ใช้มีดตัดเหงือกปลาออกทั้งสองข้าง ระวังอย่าให้ลึกเกินไป เพราะอาจจะไปโดนดีปลาทำให้รสชาติของปลาเปลี่ยนได้ จากนั้นใช้มีดปลายแหลมกรีดผ่าท้องปลาแล้วดึงไส้และเครื่องในออกมา ล้างน้ำทั้งด้านในและด้านนอกให้ตัวปลาสะอาดทั้งสองด้าน สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนมีดังนี้ จำนวนปลาตัวละ 5 คะแนน ความถูกต้องตามขั้นตอน 0-10 คะแนน ความสะอาดของเกล็ด 0-5 คะแนน ความสะอาดของพื้นที่ทำงาน 0-5 คะแนน เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะได้ปลาที่สะอาดและน่ารับประทานแบบนี้ยังไงล่ะครับ